อยากรู้ไหมคะว่าครึ่งปีหลังจากนี้นะคะคุณจะเจอกับอะไรบ้างนะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะแม่หมอขอใช้ไพ่หกใบแล้วกันนะ อ่ะ ใบที่หนึ่งมา ห้าไม้เท้านะ ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย The Sun มานะ อ่ะ เริ่มดีแล้ว อุ้ย The World ด้วยนะคะ The Sun คือแสงสว่างนะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ The World ก็คือความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จในชีวิตนะคะ อุ้ย สองถ้วย อ่ะ เดี๋ยวจะขอเปิดให้มันครบก่อนแล้วก็จะอ่านพร้อมๆกันนะคะ อบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับเราทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แม่หมอพูดมาในคลิปนะ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณสักเรื่องหนึ่งนะคะ Eight of Swords อ่ะ โอเค Energy ที่เห็นข้อแรกไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างสับสนวุ่นวายอยู่บ้าง อาจจะเป็นความสับสนภายในใจของคุณเองก็ได้ หรือสถานการณ์รอบตัวนะคะ การงานนะที่ต้องติดต่อสื่อสารกับบุคคลหลายๆฝ่ายนะคะ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันถกเถียงกันบ้างนะคะ เอ่อ ถ้าอย่างที่แบบว่าลบหน่อยก็อาจจะทะเลาะนะ เบาะแว้งก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการพูดคุยนะคะ แต่ทีนี้ไอ้เรื่องความวุ่นวายในชีวิตแต่มันก็เป็นเรื่องปกติแหละนะ บางคนก็อาจจะเจอมากเจอน้อย เอา เอาเป็นว่าไอ้ครึ่งปีหลังเนี่ยความสงบมันอาจจะมีน้อยนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องมีชีวิตที่เร่งรีบขึ้นนิดนึงนะ The Sun มานั่นหมายว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่อาจจะเป็นไปได้ว่าบางท่านนะคะ ย้ายที่ทำงานย้ายบ้านนะ มีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยใหม่ๆ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีความกระตือรือร้นนิดนึงนะคะ หรือย้ายไปอยู่ในที่ที่มีความวุ่นวายเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ทีนี้ The World มา The World มาหมายความว่าชีวิตคุณจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี น้ำหนักอาจจะขึ้นนะคะ หรือสิ่งที่หวังนะ หรืออะไรที่คุณทำมาตลอดเนี่ย ประสบความสำเร็จนะ ถึงจุดที่แบบว่า เออ มัน complete แล้วนะคะ สองถ้วย ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ ก็จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ คนที่ศีลเสมอกันนะคะ ได้แลกเปลี่ยนความคิดความรู้สึกกัน ถ้าคนที่มีแฟนแล้วล่ะ ก็ได้เจอเพื่อนร่วมงานนะคะ กัลยาณมิตร เอ่อ หรือว่าคู่ partner ทางธุรกิจที่ดีนะคะ ไพ่สองถ้วยนั่นหมายความว่า เอ่อ ไม่ว่าเราจะพบเจอกับใครก็แบบว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันเนาะ ทีนี้สองเหรียญมาทำไม สองเหรียญเนี่ยอาจจะมีนะเกี่ยวกับการเงินนะคะ ที่ต้องหมุนไปหมุนมาอยู่บ้าง การเงินอาจจะยังไม่นิ่งนะ เราอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยได้มั่นคงเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ มีมาใช้ไปแต่ว่าเงินไม่ได้ขาดมือนะ ก็ยังมีแบบมีเข้ามีออกเป็นปกติ ก็คิดว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยการเงินไม่เน้นเก็บนะคะ แต่ว่า เน้นเขาเรียกไงบริหารเนาะ เน้นใช้เน้นจ่ายเน้นไปลงทุนนะคะ อืม ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> ฝึกที่จะไม่ต้องยึดติดกับการเงินนะคะ มันก็มีการแลกเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้เนาะ Eight of Swords มาใบสุดท้ายนะหมายว่า ชัยชนะนะคะ ความชัดเจนที่คุณจะได้รับ เอ่อ ใน energy ของวันนี้เนี่ย ครึ่งปีหลังจากเนี้ย มันจะไม่ค่อยมีความคาราคาซังเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะ เอ่อ ปรารถนาการเงินนะ การงานหรือความสัมพันธ์ หรือการสอบแข่งขันอะไรก็ตาม คุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะได้รับคำตอบ ได้คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ใช่คือใช่ ไม่ใช่คือไม่ใช่ แต่แม่หมอคิดว่ามันคือความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จในที่นี้คือคุณจะได้รับชัยชนะนั่นเอง อะไรที่แบบว่าบางคนนะ ถ้าสองถ้วยขึ้นมาในลักษณะนี้นะ เออ ไม่มั่นใจว่าคนที่คบอยู่เนี่ย คือคนไหนกันแน่ไม่รู้จะเลือกใคร ก็คือถ้าขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะ เอ่อ ครึ่งปีหลังจากนี้นะหมายว่า มันจะจบและไอตัวเลือกนั้นคุณจะเลือกได้ว่าฉันจะเลือกเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครกันแน่นะคะ คนที่เขาไม่ใช่เขาก็เลือกที่จะตัดเราออกไป หรือเราตัดเขาออกไปนั่นเองนะคะ เออ ดีนะ ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ ไม่ดี ดี เพียงแต่ว่า อ่ะ ทำใจนิดนึงว่า อ่ะ อะไรที่ได้มาก็จะ อันนี้เป็นเรื่องทรัพย์สมบัติเนาะ การเงินมันเป็นของนอกกายอยู่แล้วนะคะ เออ ได้มาแล้วก็ ออกไปหาใหม่นะ ชีวิตก็ มีความ วุ่นวายนิดนึง ก็พยายามทำใจให้มันสงบนะคะ เจอกับบางคน อาจจะไปอยู่ในที่ที่แบบมัน อะไรเยอะแยะผู้คนมากมายเนาะ อ่ะ แต่เท่าที่ดูแล้วรวมๆนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดีมากๆ แบบดีมากๆสุดๆเลยนะคะ โอเค ถ้าชอบ energy ในวันนี้นะคะ น้อมรับคำทำนายไว้ด้วยนะจ๊ะ